รูนี้ ถึงขั้นต้องช่วยกันสองคนเลยครับ ฝั่งนี้ยังเจาะไม่เจอโพรงที่มันเชื่อมต่อมา เพื่อจะล้วงดักหน้า พานทิตก็ช่วยแย่นะครับสามัคคีกันดีมาก เพราะว่าพานทิตจ้องจะเอา
ลึกมาก
ปูของพันม้านะฮะเลยต้องช่วยฮะ
เจอยัง
เดี๋ยวโพรง นี่พอเปลี่ยนเสียงพระราชทานไปอีกอันนะครับ เดี๋ยวเจอโพรง โบ๊ะเลยโบ๊ะเลยครับ โบ๊ะเลยโบ๊ะเลยล้วงเลยล้วงเลยโบ๊ะแล้ว
มาลงทางนู้นแหละครับ
เดี๋ยวถุงมืออีกข้างไม่เสี่ยงอะข้างเดียวไม่เสี่ยงอะ
ไหน นี่เนี่ยเนาะนี่พันนิด
ข้างเดียวไม่ค่อยเสี่ยงอะ
เอาครับจะเริ่มเอาจริงแล้วไอ้ดอกนี้
ดูสีหน้าเดี๋ยวก็รู้ครับ
ถ้าส่งเสียงร้องแสดงว่าใช่
หันหน้าไปทางไหน
หนีไม่หนีบครับมาลุ้นครับหนีไม่หนีบ
หันหน้าทางไหน
เราทางนี้
เอาละครับ หนีบไม่หนีบครับผม
มัด
เอามัดจัดไปแล้ว
หันหน้าเปลี่ยนด่านแล้ว
เหลือเสื้อ
เหลือเสื้อวางงานครับผม <laughs> หลอก
เปลี่ยนด่านแล้ว แต่มันกลับตัวแล้วอ่ะ
อาทิตย์สับขาหลอกครับ
กลับตัวแล้ว
มันกลับตัวแล้วอ่ะ
แย่มือไปโดนแน่ครับผม
เนี่ยมันหันหน้ามันนี่ละฮะ หันหน้ามันนี่ละ
เอาเร็วเร็วลงไปลงไป
เดี๋ยวเปิดรูก่อน
เดี๋ยวมันฟังอยู่ทางเนี้ย
หันหน้ามาทางนี้
หันหน้ามันนี่ตะโตจะฝังไปนู่น
เอาละครับ มาดูพันมาร์กหน่อย ยังไง
โอ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงตัว
เข้าไปนู่น เข้าไปลึก เข้าไปนี่
ไปอีกครับรอเปิดอีกหน่อย
มึงไม่โดนตัวปูเลยไง
ไม่ถึง
มา
ไม่ขอ
เริ่มมาอีกที
โดยขอเยอะยังไงไอ้ขอเยอะดันตัวปูอยู่เนี่ย
ถึงครับไกลแล้วครับอีกนิดเดียวครับผม สามขอก็สองเสียงยังเอาไม่ออกนะครับ สองคนพะรูนี้มีสองตัวครับ
เนี่ยเกี่ยวตัวปูน่ะ
โอ้ย
เจอยัง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้สู้ครับสู้
โดนยัง
ระวังระวังหัวนะ
ระวัง
โดนเต็มๆครับ โดนตรงไหน
แหมหันหน้ามาที่โอ้ยลอกจัด
เอ๊ะก็มันไปเราจะไม่รู้มันได้ไงอะ
หลอก ฟาดิสับขาหลอก
เต็มนิ้วเลย
มันกึกแล้วนะ
โอ้ผ่าน ลอกจัด
หลอกให้วัวหนีบครับผม ว่าอยากจะบ้าเหลือเชื่อ
โอ้ย
อ่ะมานี่ละปล่อยหายปล่อยหาย
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ให้มันอยู่ไปข้างครับ
ต้องหาเหลี่ยมที่สวยที่สุดครับ
เดี๋ยว แม่ง
ไม่ยอมดีป่ะนะ
เออไม่นี่
มันจะนอนรีบตามมือ
บอย
โพรงมันกว้างมันรู้โพรง
ยังไงยังไง
ล็อกตัวอยู่ใช่ไหม
อ่ะมานี่ละ
เอาละครับต้องช่วยกัน หนีบคอนะครับเพื่อจะมือจะล้วง
โดนตัวยัง โดนยัง
อยู่ข้างในนู่นเลย
เออมันหนีบคออยู่ขาเปล่า
โอ้ย สุดแขนแล้ว
หนีบไหม
มันหนีบคออยู่ข้าง
เออมันหนีบคอค้างแหละแต่ไม่รู้ตัวหันหน้าไปทางมึงยังไงไม่รู้
เออหันหน้ามาทางนี้
เออ
ดูกันครับ จะเกินความสามารถผ่านมาร์กไหม
ไปช่วยดึงออกไป ดึงออกนิด
เอายัง
โอเค โอเค
ปล่อยนะ
ได้ตัวแล้วครับ เอาครับมาลุ้นกัน
เราจะไปยังไง มันจะไปยังไง
ติดขอ
ติดขอ
โอ้โห
เอาครับความยากลำบาก
เดี๋ยว
มาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวไม่ปล่อยอ่ะปล่อยละ
ปล่อยแล้วครับ มาดูตัวกัน คนละไม้คนละมือ
มันงับมันไม่ได้ครับหนุ่มอย่างเงี้ย ตัวเอาได้อยู่
แมวได้ใหญ่แน่ โดนไปหนึ่งดอกก็ด้วยมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยเป็นโล โอ้ยนี่ครับ เป็นโลตัวนี้ โอ้โห
มีคู่
ตัวนี้รับประกันได้เลยเป็นโล
ใช่ครับ
ลองทำเทียบกับฝ่ามือดูหน่อย
ดูครับ
โอ้โหดูครับ
สองมือ
โอ้โห
สบายสบายเลยครับ
สุดยอดครับ
เอาคู่มาโชว์นะครับ
รูเดียวสองตัว
ไม่เอาครับขี้เกียจหยิบแล้ว
เอาคู่มาโชว์หน่อย
ขี้เกียจหยิบแล้ว
โอ้โห
โอ้ใหญ่จริงครับ
เอาคู่มาคู่
นี่เดี๋ยวให้กำลังใจ ผ่านมาก็หน่อยบอกเอาคู่มาโชว์หน่อยใหญ่กว่าหน้าผ่านมาครับตัวดูเทียบหน้า ผ่านมาปูเอากามาแย่ไปในรูจมูกแล้ว โอ้โหใหญ่จริง เป็นโลเป็นโลตัวนี้
อันนี้คู่
ไม่ครึ่งโลคู่มันประมาณครึ่งกิโลได้ ตัวเมียประมาณครึ่งกิโลตัวผู้เป็นโลเลยครับ โอ้โหประทับใจอีกแล้วครับผม สุดยอดจริงๆผ่านมาร์กนายแน่จริงๆ
ไป
ไปลุยต่อ
ในถุงของผมคนเดียวครับ
โอ้โหแต่ถุงอวนของผมนะครับ
เอา
ผมเป็นคนถือปูครับ
โอ้โหเอาหน้าคนละนิดครับจิตแจ่มใส
เรียบร้อยเสร็จผม
โอ้โห
สุดยอด
ไป
มาโมตาโม